สวัสดีครับผมเอกจากเพจ PLC MAN นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักหลักการทำงานของ Magnetic นะครับ ซึ่งที่ผมนำมาเสนอเพื่อนๆเนี่ยก็คือเป็นยี่ห้อนี้เลยนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับแล้วก็รุ่นนี้เลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ซึ่ง Magnetic เนี่ยมันก็จะประกอบกันอยู่ด้วย 3 อย่างนะครับก็คือ1คอยนะครับก็คือตัวนี้แล้วก็หน้า contact หลักนะครับแล้วก็หน้า contact ช่วยก็คือชุดนี้นะครับเห็นไหมครับตัวนี้ก็คือ A บวก ขอโทษทีนะครับ A1 บวก A2 เป็นลบนะครับก็คือมันจะเป็นไฟ 24 โวลต์ที่เข้าไปในคอยมันนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆมันก็คือชุดนี้นะครับเห็นไหมครับ A1 A2 ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับส่วน contact หลักก็คือ L1 L2 L3 ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ L1 L2 L3 เวลาเพื่อนๆเข้าสายเพื่อนๆก็ ขันสกรูแล้วก็เอาสายไฟเข้าตรงนี้เลยนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆ ส่วนหน้า contact ช่วยเนี่ยก็คือเห็นไหมครับมันจะเขียนไว้ NO ก็คือ 13 แล้วก็ออก 14 เห็นไหมครับก็คือเจ้าตัวนี้ ส่วน เบอร์ 21 ก็คือตัวนี้เห็นไหมครับเบอร์ 21 ก็คือ NC นะครับเข้า 21 ออก 22 ก็คือตัวนี้นะครับเพื่อนๆมันจะมีอยู่ ด้วยกันขนาดนี้นะครับที่สำคัญเลยนะครับเพื่อนๆ ไฟ ที่เป็น DC มันจะซีเรียสเรื่องขั้วมากนะครับ ตัวนี้เพื่อนๆต้องเอาเข้าให้ถูกนะครับบวกกับลบตัวนี้นะครับก็คือต้องเอาเข้าให้ถูกนะครับซึ่งผมได้ อธิบายเรื่องพวกนี้ไปหลายๆคลิปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิป wiring PLC ด้าน Input หรือว่าการทำงานของเจ้ารีเลย์อะไรพวกนี้เดี๋ยวเราไปดูหลักการทำงานในโปรแกรม Simulator กันเลยว่ามันมีวิธีการทำงานยังไงเพื่อนๆจะได้เอาไปใช้ประโยชน์ได้ถูกต้องโอเคนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็ได้ทำการ ยกตัวนี้ที่มันเป็นของเจ้าตัว Magnetic ที่เป็นวงจรภายในของมันออกมาให้เพื่อนๆเห็นว่ามันมีการทำงานยังไงนะครับโอเคไอตัวนี้ก็จะเป็น power supply 24 โวลต์เราลากเลยนะครับ เห็นไหมครับไฟ บวกนะครับ เราก็ลากไปที่ขาบวก โอเคนะครับเดี๋ยวผมต้องใส่สวิตช์ให้เพื่อนสักตัวหนึ่งนะครับเพื่อเพื่อนๆจะได้เห็นเพราะว่าถ้าผม on มาเลยเนี่ยมันจะติดเลยเพื่อนๆจะไม่เห็น status มันโอเคเดี๋ยวผมขอ เอาสวิตช์ก่อนนะครับ เห็นไหมครับไอตัวนี้ก็คือไฟบวกเห็นไหมครับตัวนี้ก็คือไฟลบแล้วเราก็เอาไฟลบตรงนี้นะครับเข้าไปอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆ อย่างนี้นะครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็ ทำการลากสายเชื่อมต่อนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะซิมให้เพื่อนๆดูนะครับ ปึ๊บถ้าผมกดสวิตช์เนี่ย ตอนนี้เจ้าตัวนี้ไม่ติดนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ลากเสร็จแล้วนะครับทีแรกมันไม่ติดนะครับมันก็เลยไม่ทำงานโอเคนะครับ ถ้ามันติดแล้วมันจะมีสีให้เราเห็นอย่างนี้เห็นไหมครับก็คือคุยง่ายๆก็คือไฟลบเนี่ยจะเป็นสีเขียวไฟบวกเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะครับเห็นไหมครับถ้าเรานะครับเพื่อนๆสังเกต contact หลักกับ contact ช่วยไว้ให้ดีนะครับว่ามันมีการ เปลี่ยนแปลงยังไงเห็นไหมครับถ้าตัวนี้ on เห็นไหมครับเพื่อนๆ on ปุ๊บเห็นไหมครับ contact เนี่ย หลักเนี่ยเห็นไหมจากเปิดอยู่มันก็จะเป็นปิดเห็นไหมครับขา13 14เนี่ยจากเปิดอยู่มันก็จะเป็นปิดส่วนขา21เห็นไหมครับจากปิดอยู่มันก็จะเป็นเปิดประมาณอย่างนี้นะครับเพื่อนๆหลักการทำงานของมัน ถ้าสมมุติเราจะเอามอเตอร์3เฟสมาต่อเนี่ยเราก็ ทำอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็คือ ผมก็เอามอเตอร์3เฟสมาต่อ มอเตอร์นะครับ แล้วเจ้าตรงหัวตรงเนี้ยเราก็ต้องเอาไฟ3เฟสมาใส่ให้มันด้วยนะครับเพื่อนๆไม่อย่างนั้นมันจะไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวผมหาไฟ3เฟสก่อนนะครับ อันนี้ก็คือ เฟสที่1นะครับ เฟสที่2อย่างนี้นะครับ แล้วก็เฟสที่3อย่างนี้โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราลองมาซิมดูกันใหม่นะครับเห็นไหมครับปึ๊บ พอเรา on สวิตช์ตัวนี้เห็นไหมครับ คอยทำงานเป็นไงครับมอเตอร์ก็หมุนเพื่อนๆเห็นลูกศรไหมครับเนี่ยมอเตอร์หมุนละ โอเคไหมครับก็คือคุยง่ายๆหัวเนี่ยทางด้านนี้เห็นไหมครับ L1 L2 L3 เนี่ยเราก็เอาไฟ3เฟสเข้ามาเห็นไหมครับ ส่วนตรงนี้เราก็เอาไปต่อมอเตอร์คือขา T1 T2 T3 เนี่ยเอาไปต่อมอเตอร์ ก็คือตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆตามนี้เลยโอเคนะครับส่วนเจ้าตัวนี้เพื่อนๆจะเอาไฟ24มาเข้าแล้วก็เอาไป on solenoid ก็ได้หรือว่าจะเป็นเอาไป on อะไรก็ได้แต่จริงๆอ่ะส่วนมากผมไม่ค่อยใช้หรอกนะครับถ้าผมใช้ PLC เนี่ยผมจะไม่ค่อยใช้ นะครับไอตัวนี้นะครับหรือว่าเพื่อนๆหน้างานเพื่อนๆต้องการใช้เพื่อนๆก็ ไฟ24โวลต์หรือ220มาใส่ให้มันตรงนี้แล้วก็ พอมันต่อเสร็จแล้วก็วิ่งแล้วก็เอาอุปกรณ์มาต่อเข้าไปตรงนี้โอเคนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเอามอเตอร์1เฟสนะครับมาลองต่อไอตัวนี้ให้เพื่อนๆดูว่ามันมีหลักการทำงานยังไงเพื่อนๆจะได้เอาไปใช้ประโยชน์ได้ คือพอเรารู้แล้วเนี่ยคือเราก็จะใช้ประโยชน์จากมันได้เยอะโอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผม เอาเจ้าตัวมอเตอร์ก่อน นี่นะครับมอเตอร์1เฟสโอเค มอเตอร์นะครับ ผมก็ลากเส้นนี้มานะครับ จากนั้นผมก็เอา neutral มารอ เอามาต่อ เดี๋ยวผมเอา neutral ตัวนี้ก็ได้ครับมาต่อ แล้วผมก็เอาไฟตรงนี้ก็ได้ครับลากมาให้มัน อย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆดูนะครับ พอ coil on เสร็จปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับ มอเตอร์ตัวนี้มันก็ทำงานเห็นไหมครับแต่ส่วนเจ้ามอเตอร์ตัวนี้ มันไม่ทำงานนะครับตอนนี้ เพราะว่าเราต่อไม่ถูกนะครับก็คือต้องต่อไม่ให้มีจุดแดงโอเค ลองใหม่นะครับ เห็นไหมครับมอเตอร์มันก็หมุน2ตัวเห็นไหมครับเพื่อนๆ โอเคไหมครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆดูหลักการทำงานของเขาตรงนี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไป wiring ได้แล้วเห็นไหมครับเพื่อนๆการ wiring magnetic เนี่ยมันไม่ได้ยากนะครับแต่ที่ในตู้เนี่ยบางทีเพื่อนๆเห็นตู้ control เนี่ยมันมีอะไรเยอะแยะเนี่ยคือบางทีเนี่ยเขาเอา connector หรือว่าเอา terminal มาพักสายมีฟิลเตอร์มี power supply มีอะไรเงี้ยแล้วก็มี wire duct อะไรเก็บสายนะครับอันนี้มันขึ้นอยู่กับการดีไซน์ของแต่ละคนแต่จุดหลักๆเลยก็คือมันจะต้องต่ออย่างที่ผมได้กล่าวไปนี่นะครับ ข้อสำคัญเลยนะครับเพื่อนๆขั้วตัวนี้นะครับอีกรอบนึงนะครับต้องให้ดีนะครับว่า ต้องให้ถูกมันนะครับคือมันต้องการบวกเราต้องให้บวกมันนะครับเอาลบไปให้มันมันไม่ทำงานนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆยังไงนะครับขอให้เพื่อนๆเนี่ย กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันคลิปต่อๆไปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ